เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่คนรักนาฬิกาต่างรอคอยเลยล่ะค่ะสำหรับงานมหกรรมเพื่อคนรักนาฬิกาครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี กับงาน Robinson The Ultimate Watch Fair 2021 นะคะที่ในปีนี้ห้างสรรพสินค้าโรบินสันในเครือเซ็นทรัลรีเทลนะคะนำโดยคุณอรวรรณ ทิพย์สุวรรณพรจัดขึ้นในคอนเซปต์ Light of Galaxy ที่เป็นการรวบรวมนาฬิกานะคะจากทั้งกลุ่ม Luxury Fashion Smart Watch รุ่นพิเศษ Limited Edition และเปิดตัวครั้งแรกภายในงานนะคะรวมทั้งรุ่นใหม่และก็รุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะกว่า 50 แบรนด์ชั้นนำมาให้ลูกค้าได้ช็อปกันอย่างจุใจพร้อมโปรโมชั่นสุด Exclusive นะคะลดสูงสุดถึง 30% ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมถึง 6 เมษายนนี้นะคะณเซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะยังได้แขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างคุณป้องณวัฒน์นะคะมารับหน้าที่เป็นไกด์พาเหล่า Watch Lover ร่วมชมแล้วก็อัปเดตคอลเลกชันนาฬิกาจากทั่วโลกก่อนใครภายในงานนี้อีกด้วย
ครับก็ สายนาฬิกาก็ต้องมา เพราะว่าก็มีหลายแบบหลายสไตล์ซื้อให้ช็อปกันนะครับอย่างผมนะเขาให้ใส่ในงาน 700,000 กว่าบาทเดี๋ยวคืนเขาแฟรงค์มุลเลอร์ครับครับผมก็เป็นแนวหรูหรานิดนึง แต่สายสปอร์ตสายชิลๆก็มีครับ ไม่ได้มีแต่ของไม่แพงนะ ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ราคาพอประมาณก็เยอะครับ จริงๆส่วนตัวไม่ได้ใส่หรูใส่สปอร์ตหรือแบบที่มันวัดหัวใจวัดก้าวอะไรชอบอย่างนั้นมากกว่าครับ
เราสายออกกำลังกาย
สายออกกำลังกายสายแบบ ไม่ค่อยดูแลอะไรเงี้ยเพราะใส่แต่ของแพงไปชนทีอ๋ออะไรเงี้ยแล้วก็เสียดายครับถ้าใครสนใจจริงๆมีหลายแบรนด์มากนะครับ มีทุกราคาเลย แล้วก็ในงานนี้มีส่วนลดเยอะ มี 12 วันนะครับ ก็แวะมานะที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับการจัดงาน Robinson The Ultimate Watch Fair 2021 นะคะได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของ Robinson ได้เลยนะคะ